มาฟังกันต่อค่ะ คอร์สพิเศษที่ครูหนุ่มตั้งใจทำให้กับพวกเรานะคะ เย้
จำได้ว่าก่อนหน้านั้นครูหนุ่มมีเปิดรับให้อะไรนะคะ จะสอน
อ๋อ คืออย่างนี้
สอน น้องๆเกี่ยวกับการคิด่
ใช
ท่าหรืออะไรสักอย่าง
อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่หนุ่มอยากทำมากแล้วพอดีมันเกิดโควิดรอบนี้ก็เลยไม่ได้ทำ
นะคะแล้วพอดีเนี่ย อ่าโปรเจกต์เนี้ยอยากให้แชร์ว่า เราจะทำยังไงกันต่อ แล้วก็แนวทางจริงๆคุณหนุ่มอยากอยากอยากจะสื่ออะไรกับกับตัวตัวตัวที่ที่ทำตรงนี้ขึ้นมาค่ะจริงๆเป็นคนหนึ่งที่แอบรีบสมัครเลยนะคะกลัวจะไม่ได้
อ่ะ ค่ะ คือหนุ่มต้องบอกจริงๆว่าอายุเราเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราจะหยุดไปเฉยๆ เราก็เสียดาย หนุ่มก็จะเปิดอบรมนะคะ พูดไว้ตรงนี้เลยว่าจะเปิดอบรม
ค่ะ
ปั้นดินให้เป็นดาวคล้ายๆแบบนั้นนะฮะ แต่ไม่ได้หมายถึงน้องเป็นดินแล้วพี่เป็นดาวไม่ใช่อย่างนั้นนะ หมายถึงจะปั้นในสิ่งที่เราไม่เป็น
<laughs>
ทำให้เราเก่งที่สุดในเวอร์ชั่นของเรา
ค่ะ
ไม่ใช่เอาคนนี้ให้มาเก่งเท่าฉัน
อืม
ไม่ใช่ ให้คุณเก่งในเวอร์ชันของคุณเก่งที่สุดในความเป็นคุณให้ได้มากที่สุด
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากทำนะฮะ
อืม
ก็เลยวันนั้นก็เลยประกาศรับสมัครน้องๆ สามสิบ คนที่อยากจะเข้าร่วมโครงการโครงการ
อืม
แล้วก็มีน้อง สามสิบ คนเข้ามาสมัครแล้วนะฮะ แต่เผอิญมันเกิดโควิดอีกระลอกหนึ่งก็เดือนมกราก็ทำไม่ได้นะฮะ
อืม
ก็ต้องรอออกไปก่อนจนกว่าจะปลอดภัยนะฮะ
อืม
อาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะ
อืม
เพื่อเป็นค่าเช่าสถานที่อะไรอย่างเงี้ย ค่าแอร์ค่ากินอะไรกันอย่างเงี้ย นิดๆหน่อยๆนะคะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ได้เนี่ย
ค่ะ
มันมหาศาลและมันจะติดตัวคุณไปตลอดชีวิต และมันจะสร้างเงินให้คุณอีกเป็นล้านๆถ้าเอาสิ่งที่พี่สอนไปใช้นะฮะ
อืม อืม ใช่
วิธีการคิดท่าคิดยังไง วิธีการสอนทำยังไง หันหน้าหันหลังทำยังไง
อืม
ไปซ้ายไปขวานะกับนักเรียนทำยังไง
อืม
หันกลับมายังไง หนุ่มไม่ได้หมายถึงว่าเต้นแอโรบิกอย่างเดียว หรือเต้นซุมบ้าอย่างเดียว การสอนที่หนุ่มจะสอนต่อไปนี้ก็คือเป็นการสอนเพื่อให้เราเอาไปสื่อสอนนักเรียนต่อ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและครอบคลุมืมากที่สุด
อ ม อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำ หนุ่มจะสอนแม้กระทั่งเดินเข้ามาในคลาส บุคลิกภาพ
อืม
เดิน วิธีการพูด วิธีการใช้สัญญาณมือ วิธีการอยู่ต่อหน้า คนต่อทั้งต่อหน้าและในออนไลน์ ว่าเราจะทำยังไง
อืม
ทำยังไงให้มันดูดีอยู่ตลอดเวลา ทำให้ยังไง ทำยังไงให้ดูน่าเชื่อถือ ทำยังไงให้พูดต่อหน้ากล้องแล้วไม่เขิน
อืม
อะไรแบบนี้หนุ่มจะสอนอยู่ในคอร์สทั้งหมด ซึ่งคอร์สเนี่ยใช้เวลา ใช้เวลาจริงๆแล้วอะสามสัปดาห์ สัปดาห์ที่สี่คือสอบ
อ๋อ
มีสอบด้วย ถ้าสอบไม่ผ่าน
อา
ปรับเงิน
อ๋อ
แต่สอบผ่านอยู่แล้วล่ะ เพราะว่า
เรื่อง
ทุกคนจะดีขึ้นในเวอร์ชันของตัวเอง
ยอด คืออยากจะใช้คำนี้มากเลย คือคอร์สนี้แพงมากอะ แต่ครูหนุ่มแบบทำให้ด้วยใจอะค่ะ
ใช่ เพราะเพราะจริงๆแล้วอะ
ทำให้ด้วยใจจริงๆอะ
อย่างที่บอกไงว่าโอกาสอะ บางคนอยากได้โอกาสไง แต่ไม่มีโอกาส
อืม อืม
บางคนมีโอกาสแต่ไม่มีตังค์นะ
อือฮึใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ให้โอกาสเขาสิ ถูกไหม
อืม
ให้โอกาสให้เขามา
อือ
มาให้ได้ แค่มึงมีเวลามาหากูเนี่ย จบ สบาย ขอให้ตั้งใจแล้วพี่เป็นคนที่
รู้สึกเหมือนจะได้กลับ กลับไปโรงเรียนเก่าอะ <laughs>
ใช่ แล้วพี่มั่นใจว่าคนที่เคยอบรมแอโรบิกกับเรามาก่อน จะรู้สึกว่าตอนนั้นอะ feeling ตอนนั้นมันจะกลับมา
อือฮึ
และความสนุกแบบเดิมมันจะกลับมา
อือฮึ
คนที่เคยอบรมกับหนุ่มจะรู้ว่ามันสนุกมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเราเป็นคนไม่เครียด
ค่ะ
แต่ว่าเวลาซีเรียสคือซีเรียส เวลาสนุกคือสนุกเต็มที่
<chuckles> ค่ะใช่ๆๆอยาก
นะก็อยากทำให้น้องๆเพราะว่าพี่คิดว่าในอนาคตอันใกล้นี้พี่ก็จะ retire ตัวเอง เพราะว่าอยากจะพอละ เพราะว่าเต้นมาเยอะแล้วอะสาม
อ๋อ
ยี่สิบเจ็ดปีละ
อืม
จะให้เต้นอีก จนเต้นจนครบห้าสิบเลยเหรอ ห้าสิบปีเลยเหรอ ก็ตอนนั้นก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ ก็ไม่ไหวเนาะ
<laughs>
เออ ก็คิดว่าก็น่าจะถึงจุดที่เรา เราน่าจะพัฒนาน้องๆขึ้นมา แล้วก็ดูเขาทำสร้างตัวเอง เราก็อยู่เบื้องหลัง แล้วเราก็
ค่ะ
เป็นคนที่คอยแนะแนวเขา ถ้าเขาต้องการคำแนะนำจากเราอะไรเงี้ย หนูพี่รู้สึกว่า
อื
แบบนี้มันดู
ม
มันดูน่าภูมิใจ มันดู เรามีประโยชน์กับสังคม เรามีประโยชน์กับที่ประเทศชาติเรามาก
ใช่ เพราะว่าคือการให้แบบเนี้ยยังไม่ ยังไม่เจอที่ไหนนะคะ ในลักษณะของอย่างนี้ เพราะว่าคือการถ่ายทอดด้วยการ เอ่อ เขาเรียกกันนะ การ การ การเต้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็ที่เรารู้อะ เราต้อง train ค่ะ ต้องไป train เสียเงินทุกอย่าง เราต้องเสีย เสียเงินหมดแหละ เราถึงจะได้กลับมาถูกไหมคะ แต่อันเนี้ยเรามองได้เลยว่า เอ้ย ครูหนุ่มตั้งใจ แล้วก็ทำให้ด้วยใจจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกวันนั้นโชคดีมากค่ะ ที่แบบว่าบังเอิญอยู่ อยู่หน้ามือถือแล้วเห็นนะคะ เก๋ก็เลยรีบสมัครเข้าไปเลยนะคะ เพราะจริงๆ ถ้าวันนั้น ถ้าวันนั้นเหมือนเราไม่ได้จูน ไม่ได้จูนเจอกัน อาจจะไม่ได้สมัครนะ เพราะมันเต็มไวมาก
อ่า เต็มไวมาก
แป๊บเดียววันนั้นเต็ม เต็มภายในวันเดียวเลยเออเต็มในภายในวันเดียวเลย
เต็มภายในวันเดียวเร็วมาก แล้วก็
ยอด
พี่มั่นใจว่าน้องๆหลายๆคนก็เชื่อมั่นใน ใน ในความสามารถของเรา แล้วต้องขอบคุณมาก แล้วก็ยิ่งมีผลตอบรับดีมากขนาดนี้เนี่ย เราก็
ค่ะ
ทำให้รู้สึกว่าเราอยากทำ เราอยากสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ก่อนที่เราจะรีไทร์ตรงนี้ออกไป เราไม่อยากแบบ เออไม่สอนแล้ว
อืม
ฉันเปลี่ยนไปเป็น เอ่อ เทรนเนอร์ละกัน หรือว่าฉันเปลี่ยนไปเป็น fitness manager แล้วก็กลายเป็นอีป้าแก่ๆดำๆ
อืม
แล้วก็จากไปอย่างสงบอะไรเงี้ย
อือฮึ
ไม่เอา เออ เราอยากทำ
อืม ถ้าอย่างนั้นน่ะ ครูหนุ่มลอง เอ่อ อยากให้ครูหนุ่มพูด ให้น้องๆที่ติดในสามสิบคนนั้นเนี่ยให้รู้ว่าถ้า งานเนี้ยพลาดจะเกิดอะไรขึ้น
คือ พี่ไม่อยากเดาว่าจะมีคนพลาดและพี่พี่คิดว่าจะพลาด
<laughs>
พี่ไม่คิดว่าจะมีใครสักคนที่จะพลาด
คิดว่าไม่มีค่ะแต่ว่าแต่ว่า
เพราะอันที่หนึ่ง ถ้าพลาดคอร์สนี้แปลว่าเขาถือว่าเขาโกหกพี่ไม่มีใครกล้าทำ
อืม
อันที่สอง
ใช่ใช่
ถ้าลงทะเบียนเราไม่มา
ค่ะ
กลัวมองหน้าพี่ไม่ติด เขาไม่ทำ
<laughs>
ถูกเปล่า
ใช่ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นพี่ไม่คิดว่าสามสิบคนที่ มีชื่อจะไม่มาพี่มั่นใจว่ามาและต้องขอบคุณน้องทั้งสามสิบคนที่มีความใฝ่ดีใฝ่รู้และก็พี่จะพยายาม
ค่ะ
กลั่นกรองความรู้ความสามารถออกมาถ่ายทอดให้มากที่สุดให้น้องๆได้รับแล้วก็
อืม อืม
พี่จะคอยเป็นผู้ผลักดันอยู่ข้างหลังให้น้องทุกคน สามสิบคนในรุ่นแรก ก้าวออกไปด้วยความมั่นใจแล้วก็กลับเข้ามาช่วยกันพัฒนารุ่นที่สองรุ่นที่สามต่อเพื่อความสนุกสนานด้วยและเพื่อการพัฒนาต่อไป
ค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นข่าวดี
ค่ะ
อ่าเป็นข่าวดีให้กับเอ่อ เราจะไม่ได้มีแค่สามสิบคนค่ะจริงๆจะมีอาจจะมีทั้งทั้งทั่วทั้งประเทศได้เข้าได้เข้ามาตรงนี้กับ
ค่ะ ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแต่แต่ต้องบอกก่อนว่า
ครูหนุ่มนะคะ อ่าตอนแรกแอบตกใจว่าจะเป็นสามสิบ
คนที่เป็นสมาชิกทั่วไปไม่รับนะคะรับเฉพาะครูเพราะว่าครูจะมีเซนส์ของความเป็นครู
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องบอกอะไรเยอะ
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
สมมุติว่าอ่ะ
อืม
เพลงนี้เต้นซ้ายนะโอ๊ยเต้นไม่ได้โอ๊ย ไม่เคยสอนอะไรแบบนี้ไม่เอาไม่เอา
อืม
ต้องเอาคนที่สอน
อืม
สอนคลาสเอ็กซ์ไซส์อยู่
อื ม อืม
อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะคือจริงๆแล้วเอ่อ ไม่ได้แบบว่าเอ้ยฉันอยาก เคยเรียนกับครูหนุ่มก็เลยมาสมัครเนี่ยไม่ได้จริงๆแล้วต้องเป็นครู
ไม่ได้ไม่รับ ไม่รับ
ซึ่ง ครูอย่ามาหลอกนะครูหนุ่มรู้ทุกคน
เออเพราะว่าจะให้ present คนเดียวทีละคนทีละคนให้ดูเพราะมีการบ้านมีการบ้านอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคุณจะให้เพื่อนมาช่วยไม่ได้คุณต้องทำด้วยตัวเองเพราะเราจะพัฒนาคุณไม่ได้พัฒนาเพื่อน
<laughs> เออ อืม
เออ
อันนี้คุณหนุ่มใช้เวลาเตรียมเตรียมการมานานหรือยังคะ เตรียมเตรียมตรงเนี้ย
ไม่นานเลย รู้สึกว่า
อ๋อคิดปุ๊บ
คิดปุ๊บแล้วประกาศเลยเชื่อไหมล่ะ
อ๋อสุดยอด
วันนั้นหนูคิดปุ๊บหนูประกาศเลยฉันไม่เอาละฉันอยากให้น้องๆเก่ง เพราะอะไรรู้ไหม
ไม่ได้ลังเลอะไรเลยเหรอคะว่าเอ๊ะ
ไม่ลังเล เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
น่าจะเก็บตังค์นะอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่ลังเลเลยเพราะว่าอะไรเพราะเนื่องจาก เพราะเนื่องจากเรารู้ว่า เพราะ เพราะเราเห็นมาหลายๆประเทศไง หลายๆประเทศที่มี
อืม
instructor สอนคลาสนั้นคลาสนี้ เรารู้เลยว่า พวกนี้มันเก่ง เพราะมันมีคนสอนดี
อ๋อ
มันเก่งเพราะว่ามันเรียนกันมาแบบ โอ้ พึบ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  รู้นี่รู้นั่นรู้นี่ แล้วดูบ้านเราสิ อบรมห้าวันไปสอนเลย พอไหม
อืม
ไม่พอ เอาพูดง่ายๆ พี่อยู่ใน อยู่ในสมาคมแอโรบิกแห่งประเทศไทย นะ
ค่ะ
พี่อยู่ในสมาคมแอโรบิกแห่งประเทศไทย แต่ถามหน่อย ว่าเราอะช่วยอะไรได้บ้างในการที่จะทำให้ เดี๋ยวแบตจะหมด ที่จะทำให้ คนที่อบรม สี่ห้า วันออกมาแล้วเก่ง ไม่ได้
อืม
เพราะต่างประเทศเขาอะเขาจะต้องเรียนกันเป็นปี
ค่ะ
วิชาแอโรบิกเรียนเป็นปี และ
อ๋อ
ต้องไป attend class คนอื่น สามร้อย ชั่วโมง เต้นมาแล้ว สามร้อย ชั่วโมง ถึงจะค่อยมาสอบ
อ๋อ
บ้านเราไม่มีไง
อือฮะ
พอบ้านเราไม่มี หนุ่มในหลายๆปีที่แล้วหนุ่มก็เลยจำลองสถานการณ์แบบนี้ สอนห้าสัปดาห์จำได้ไหม
อืม อืม
สอนห้าสัปดาห์ในการอบรมแอโรบิกที่หนุ่มเปิดสอนเอง
ค่ะ
อ่ะ อาทิตย์นี้ทำนี้สั่งการบ้านนี้ทำนี้ทำนี้ขอให้ไปทำการบ้านมา อย่างน้อยมันก็ได้เป็นเดือนแหละ ไม่ใช่แค่ห้าวัน
อืมอืม
เพราะว่าเรายังไม่รู้ท่าถูกท่าผิดเลยเราออกไปสอนแล้ว เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า ก็เราไงเราเห็นจุดบกพร่องนี้ทำไมเราไม่สอนน้องล่ะ สอนดีกว่าโพสต์เลยจบกดเลยทันที
อ๋อ
เนี่ยแหละ
แล้วก็คนให้ความสนใจเยอะมากค่ะวันนั้นน่ะ
มา อ่า
อืมนั่นแหละก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่คุณหนุ่มได้ทำสิ่งดีๆให้กับเอ่อ
อยากทำให้เสมออยากทำให้เสมอค่ะ
คนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะกลุ่ม กลุ่มใหญ่ด้วยนะคะไม่ใช่กลุ่มเล็กๆนะคะณปัจจุบันนี้ก็มีครูเอ่อที่มาสอนเป็นสไตล์เป็น
ค่ะ
mix เป็นเต้นเป็น exercise เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วเชื่อว่าในอนาคตจะต้องมีคลาสใหม่ๆเกิดขึ้นโดยครูหนุ่มแน่นอนคิดว่าอย่างนั้นนะคะ
ใช่ หนุ่มจะบอกว่า อย่างตอนนี้เนี่ย หนุ่มต้องขอบคุณคุณวูดดี้ แห่งบริษัท Woody World
อืม
ที่ support ไอเดียหนุ่มตลอดเวลา support อะไร หนุ่มบอกเลยว่า
อืม
หนุ่มมีโปรเจกต์ใหญ่มาก โปรเจกต์แบบใหญ่ระดับเอเชีย ที่จะเอาคนเก่ง ครูสอนเต้นเก่งๆในเมืองไทย
อืม
ออกไป on tour ทั่วเอเชียกับหนุ่ม
อ๋อ
อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่จะเกิดอีกภายในไม่กี่ปีนี้ แต่เราต้องทำโปรเจกต์เล็กอย่างเช่นโปรเจกต์ออนไลน์ตอนนี้ก่อน ค่อยๆทำมันคือคือเรา plan ไว้ว่าไต่ระดับแบบนี้ต่อต่อแล้วไประดับใหญ่
อื ม
อันนี้ก็เป็นก้าวที่เรา
อืม
plan กันล่วงหน้าเป็นแบบเป็นแบบหลายปีนะ plan ล่วงหน้าห้าปี
ค่ะ
แล้วค่อยๆไต่ตอนนี้อยู่ในช่วงปีแรกปีที่สองเองกำลังจะไต่ขึ้นไประดับเอเชีย
อืม โอ้
ถึงบอกว่า
ต้องได้ยินข่าวดี
ถึงบอกว่าทำอะไรต้องมีระบบไงฮะ
อื
เห็นไหม
ม
ผม plan ในนี้ละห้าปีทำแบบนี้เพื่อจะไปจุดนี้ให้ได้ ขณะที่เราทำกำลังจะไปถึงจุดนี้มันอาจจะเขวไปเขวมา แต่มันก็จะไปถึงในท้ายที่สุด
อืม
ถ้าเรามุ่งมั่น อันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้น้องๆได้เรียนรู้ไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเวลาทำอะไรต้องมีจุดมุ่งหมาย
อืม
มีโกลไว้ตลอดเวลา
อืม สุดยอดค่ะโอเคเราก็วันนี้เราคุยกันแบบว่าเต็มอิ่มมากนะคะรู้สึกว่ายิ่งคุยแล้วเหมือนแบบมันไปไป
ได้อะไรตลอดเวลาใช่ไหมฮะ
เรื่อยนะคะคุณครู
ได้อะไรตลอดเวลา
ขอบคุณคุณครูมากนะคะที่ให้เกียรตินะคะกับแบบคลิปแรกของคอนเทนต์ของเอ๋วันนี้นะคะดีใจมากนะคะที่ตอนที่คือจริงๆกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะว่าจะจะขอเวลาคุณหนุ่มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยจะว่างด้วยแล้วก็อีกอย่างคือเกรงใจนะคะแต่ว่าคือไม่ได้ค่ะคอนเทนต์นี้ถ้าไม่ได้เริ่มต้นด้วยคุณหนุ่มเก๋ไปต่อไม่ได้แน่นอนนะคะยังไงต้องแบบที่คุณหนุ่มแน่นอนนะคะขอบคุณมากสำหรับความรู้ดีๆแล้วก็คำแนะนำดีๆพร้อมทั้งโปรเจกต์ดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะคิดว่าน่าจะได้ได้ได้เริ่มกัน
ค่ะ เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เร็วที่สุดขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะ
เร็วๆนี้ ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณคุณหนุ่มมากนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงนะคะรักเดิม
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย
เพิ่มเติมยังรักอยู่นะคะขอบคุณค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ